งวด 4,300 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยคันนี้ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปเร่งด่วนนะครับ ลูกค้าอยากดูรีวิวแบบด่วนมาก คันนี้นะครับ Mitsubishi Triton นะครับ GLX นะครับตัวท็อปนะครับ รุ่นนี้นะครับเครื่องเป็น10มาเท่าไหร่ไม่เคยพอนะครับ บอกเลยงวดถูกมาก ได้รถปีใหม่คันนี้ปี 2014 มาพร้อมล้อแม็กนะครับ TE นะครับรถสภาพใหม่มาก ผิวเดิมทั้งคันนะครับรถเพิ่งเข้านะครับ ยังไม่ล้างนะครับ สภาพนี้ยังไม่ล้างนะครับบอกเลย แต่สภาพสวยมากเดิมทั้งคันมีรอยขูดขีดบ้างนิดหน่อย ถ้าอยากให้เก็บสีให้เก็บให้ฟรีครับ แต่วันนี้ให้ดู สภาพที่เพิ่งเข้ามาก่อนนะครับ ราคานะครับ 219,000 บาทเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วจัดไฟแนนซ์ได้ถึง 250,000นะครับ แต่เราไม่ขายนะครับ เราขายแค่ 219,000 บาทครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย ไม่ต้องดาวน์สักบาทนะครับ ครับเสน่ห์ของคันนี้นะครับ เป็นรถสีเดิมทั้งคัน บอกเลยว่ารถสดมาก รถปี 2014 นะครับ Mitsubishi Triton 2014 นะครับ งวด 4,300 บอกเลยว่าถูกมาก คุณซื้อรถปี 2014 ยี่ห้ออื่นไม่ได้แน่นอนครับราคานี้ ครับ ถ้าลูกค้านะครับสนใจตัดสินใจเลยนะครับ รถปี 2014 สภาพใหม่มาก สีเดิมๆทั้งลำผ่อนถูกนะครับ 4,300 บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีทุกอย่าง ค่าจัด ค่าโอน ค่าประกัน ทุกสิ่งทุกอย่างฟรีหมดนะครับ ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้เพียงแค่ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน เอกสารการประกอบอาชีพเท่านั้นนะครับ อยู่ที่ไหนก็ออกรถกับเราได้นะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับทำสัญญาถึงบ้านทั่วประเทศ สนใจติดต่อพี่อาร์ตได้เลยนะครับ 0818786695 ครับ หรือทางแฟนเพจ Facebook ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือ 2 และทาง YouTube Channel นะครับ ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ สะดวกช่องทางไหนติดต่อได้ช่องทางนั้นนะครับ ออกรถง่ายๆ ไม่ยุ่งยากกับเรานะครับศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ครับสำหรับวันนี้ขอยุติการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย